กินง่ายดีบ่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าทางไทยเฮาหรือว่าฝั่งลาวก็ดีเนาะจ้ะเนาะหรือว่าฝั่งทางต่างประเทศจ้ะหวังว่าจะสบายดีกันสู่ผู้สู่คนจ้ะ มาเบิ่งจ้ะมื้อนี้สาวใต้ได้หยังสู่พี่สู่น้องเฮากิน <laughs> มาฮอดก็ขอซดน้ำเลยจ้ะ นัวคักจ้ะ น้ำปลาแดกนัว ตีนไก่กิโลหนึ่งจ้ะ ขนมจีนพร้อมบ่ พี่น้องจ๋ามาเบิ่งอันซ้อนแห้งจ้ะขนมจีน ขนมจีนเกือบโลพุ่นละสแต่ว่า เดี๋ยวสวยก่อนจ้ะ หิวข้าวแห้งจ้ะขอสวยขนมจีนก่อน <laughs> ครับครับ มาจ้ะมากินกับสไตล์ แซ่บหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ ตีนไก่เปื่อยเปื่อย ตุนเอาจ้ะ กินฮอดได้กระดูก กินได้ฮอดกระดูก <laughs> เปื่อยดีหลายสตอก็มีด้วยจ้ะบางไง โอ้ยสตออันเป็นกระปุกจังซี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่ใส่เนาะ เป็นดองน้ำเกลือมาก แซ่บจ้ะ แซ่บคือเก่า บ่มีสดดอกจ้ะต่างประเทศ ขอใส่มือเลยนะจ๊ะเนาะ ขออนุญาต เปื่อยดีคักจ้ะ น้องจ้ะพี่น้องจ้ะ กินง่ายดีบ่ เปื่อยเบิด แคลเซียมในกระดูกเปื่อยๆ มันเปื่อยแห้ง ผักจ้ะ นี่ผักยังบุสไตบ่รู้จักซื้อ ต้นอ่อนถั่ว ครับ แซ่บคักจ้ะ เมื่อเราจะมาลองเนาะ คันมักคันชอบก็ กดไลค์กดแชร์ให้สาวตายในเด้อจ้ะเด้อ กดติดตามพร้อมนะจ๊ะเนาะ สำหรับเพิ่นผู้เข้ามาใหม่จ้ะ สลัด เห็นสีจังซี่เผ็ดขนาดจ้ะ สาวใต้ใส่บักพริกสด มันก็เผ็ด เริ่มมาละ เผ็ด ตื่นเจ้าของ เฮ็ดสีผมใหม่ สาวใต้เฮ็ดเองนำ คอลลาเจนเยิ้มๆเนาะจ้ะเนาะแซ่บ ประเทศออสเตรเลียปิดแล้วเด้อจ้ะ ปิดโคโรนานี่ล่ะ เขาก็ปิด บ่ให้ประเทศอื่นเข้ามาแล้วจ้ะนอกจากอัน คนเชื้อ ประเทศออสเตรเลียแล้วจ้ะเนาะ นอกจากคนสัญชาติออสเตรเลียสนอก ถึงจะเข้ามาประเทศได้ สาวใต้มีหมู่ผู้หนึ่งเพิ่นหัวแต่ไปเที่ยวเมืองไทยว่าหั่น หว่างต้นเดือน พอเขาปิดประเทศสาวใต้บ่รู้ว่าจะเข้ามาได้บ่เพราะว่า ได้วีซ่า partner เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าบ่ทันได้ได้ สัญชาติ อันนี้สาวใต้ก็บ่รู้คือกัน เพราะว่าเขาประกาศบอกว่าประเทศอื่นห้ามเข้ามานอกจากคนที่มีสัญชาติออสเตรเลียพะนะ ดีนะ สาวใต้ไปเที่ยวเมืองไทยกลับมาแล้วเนาะ บ่สัญญาณยากอยู่ ก็เลยฮู้จัก มันเอิ้นผักหยังจ้ะนี่ ข้องใจแฮง มันแซ่บมันจ้ะ แซ่บหลายเด้อเนี่ย กินกับหยังก็แซ่บ ใส่แกงเห็ดก็แซ่บเว้ย แกงหน่อไม้ โซอีสาวใต้ก็สิบ่ให้ไปโรงเรียนแล้วจ้ะอาทิตย์หน้า เพราะว่าอิหยังเขาก็ปิดเบิดเนาะจ้ะเนาะ แต่ย้านอยู่เด้อ มันแซ่บคักแท้สะตอนี่แหม เอาใส่ก่อนนะ กระปุกนี่ได้หลายเด้อจ้ะ จักกรัมว่ะ 227 กรัม 5 เหรียญ 100 จ้ะ เงินไทย 100 บาท บ่ฮอด 100 ซ้ำแหม เงินไทยแข็งโต แข็งค่า เดี๋ยวนี้เงินไทย 18 บาท เท่ากับเงิน 1 ออสเตรเลียจ้ะ 1 ดอลลาร์ 18 บาท ลงครับ เงินไทยแข็งค่าครับ แข็งหลายก็บ่ดีเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดเศรษฐกิจฝืดเคือง มันค่ามันแข็ง เผ็ดจ้ะ เผ็ดแล้วน้ำหูน้ำตาสาว TAI มาเลย โอ้ แซ่บคักแซ่บแน่จ้ะ เบิดเกลี้ยงอร่อย เบิดผัก เหลือแต่บักนาวโคโล มะนาวหล่น บ่แม่นแม่นาคเด้อจ้ะเนาะ <laughs> มือยาว สาวบักนาว แม่นาคพระโขนงจ้ะ พี่มากจ้า <laughs> กินตีนไก่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> สาธุ ลูกบ่ได้ลบหลู่เด้อจ้ะเด้อ <laughs> ขอโทษหลายๆ ขอโทษแม่นาค เฮ้ย อิ่มจ้ะ อิ่มคักอิ่มแน่จุกเลย แซ่บคักแซ่บแน่ โอ้ ไปแล้วจ้ะ สตาร์สิได้ลาพี่ลาน้องเฮาไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ อย่าลืมดูแลสุขภาพ สู่ผู้สู่คนจ้ะ ร่ำๆ รวยๆ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย